สวัสดีครับอันนี้เฮากับพ่นสีครับ เดี๋ยวจะไปอบครับอันนี้ครับถังขยะครับนี่ถังขยะ ครับผมได้ผมได้ได้เบิ่งคลิปผมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยครับทางช่อง YouTube ยนต์น้อยร้อยลีลา เฮาก็อยู่กับช่างอ้วนครับวันนี้ ครับนี่เฮาก็
น้อย พวกนี้นะ
ฮะ
พวกนี้พวกนี้ไงอ่ะ
เป็นหยัง
ไหน
น้ำน้ำเขินบ่ บ้าวะน้ำมันก็ใส่
แล้ว
บ่ครับเดี๋ยวเราก็โอเคข้างในครับเดี๋ยวเรามาถ่ายเบิ่งตอนเปิดกันเลยครับ
ไก่ครับพวกผม
นี่ครับ
อบเล็กกินครับ
อบสีไปแล้วครับเดี๋ยวเราจะเปิดตู้ครับวันนี้ครับ ทำการโดย ช่างอ้วน
ผมพากัน อบไก่ครับ
อันนี้อบเล็กกิน
พวกผมอบเล็กกินครับ
นี่ครับไปเบิ่งกันเลยครับ
มันก็อยากหอนๆแน่นะครับ
ไปเบิ่งถังขยะ เฮดซีอบครับ เปิดมาแล้ว นี่ครับ
ช่วยรู้ม้าเฮาครับ
ถังขยะเฮดซีอบครับ สวยรู้มาเฮา อันนี้อันนี้เป็นเครื่อง เครื่องอัดอัดถุงครับอัดขยะ
โอ้ยหอน
โอ้สีแดงคืองามแต่ว่า
โอ้ยไม่รู้คนพ้น
โอ้เบิ่งสีเหลืองต่างกันเลยนะ
เออ
เขาคนเดียวตัวผล นี่ครับสีอบครับ
โอ้โหคือผลงามเหรอวะ
แต่ว่าสีแดงมันงามอีหลีว่ะ
โอ้ย ยิงสายผลหล่อให้งามสีน้ำเงินสีแดง เฮ็ดตะกี้เนาะ
นี่ครับตัวนี้เป็นเครื่องอัดนะครับเดี๋ยวมันเย็นจะประกอบอยู่ครับ แต่ว่าสีเหลืองเจ้าคือสีหายเลย
โอ้ยเบิ่งไอ้ตอนผลเนี่ยที่ขี่นี่
<laughs> มาคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้นะครับ อย่าลืมกดติดตามทางช่อง YouTube นำด้วยครับ ยนต์น้อยร้อยลีลา คุณนะยางบ่ธรรมดาเลยครับคุณถือสั่ง
ผมซื้อสั่งในมือเดียวครับ
ถือสั่งมือเดียวครับ
สองตัว
สองตัวถือสั่งมือเดียวสองตัวครับ
ที่ไหนให้ใส่
เบิ่งครับสั่งสั่งสั่งรุ่นใหม่ครับ บางสั่งรุ่นใหม่กับสั่งรุ่นเก่าครับ สายสายสั่งเจ้าสั่งสั่งเจ้าว่ามีสมมติว่าเจ้าถือขวดมันไหน <laughs> ครับ เดี๋ยวเรา ถามมันเย็นจังหน่อยกันครับจะเอาลงมาครับก็ยกโต๊ะอัดขยะลงมาเรียบร้อยครับเดี๋ยว เฮาให้เพิ่นประกอบครับ
หาผ่าก่อนครับ
ผ่าห้องนั่นนะเอากระดาษลังนี่จับยกขึ้นเอาผ่าออก นี่ครับเดี๋ยวให้เพิ่นประกอบครับมันจะมี มองเปิดท้องข้างครับเปิดออกท้องข้างครับตัวนี้ครับ
มันก็ออกสีอ่อนๆเนี่ยนะครับเด้อ คนเองกับมือเฮ็ดเองกับมือ ให้ว่าบ่งามก็แล้ว
อ่า นี่ครับ
พวกลูกเพื่อนนี่ก็เก็ตกิน เป็นบ่สร้างใหม่
อันนี้อันนี้เอออันนี้อยู่ฝั่งนี้ถึกแล้ว
มันฮ้อน
ฮ้อนนี่พระ นี่ครับเดี๋ยวเราใส่ฝาครับเราจะประกอบให้เบิ่งครับ แนวอัดขยะครับแนวอัดถุงครับ ใส่ตัวนี้อันหนึ่งครับ
เดี๋ยวดิเดี๋ยว เดี๋ยวนะ
พอแล้ว
ยังฝืดสีน้อยนึงเลยครับ
นะครับ ถ้ามากก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้ไหมนะครับทางช่อง YouTube ยนน้อยร้อยลีลา นี่ครับอีกบ้านนึง
ไม่มีว่าสร้างสีเลย โคตรไทยโคตรแท้
ฮะ สั่งซื้อก็เฮ็ดให้ได้ครับแต่เฮ็ดยากแห้งครับ นี่ครับ โอ้ยบ่เขาทั้งเครื่องบ่เขา
ก็เลี้ยวดีล่ะขอห่อนตัวละ
ต้องสร้างนี่อยู่มืดอยู่คำแห้งครับต้องสร้างแต่ละมือ ติดผ้าข้างล่าง
โอ้คือห่อนเพราะว่า
กล่องอาทิสั้นนะครับเพราะว่ากล่องไม่มีขาจับครับใส่มือครับ
จ้างอยากเมาเนี่ยนะครับ
เรื่องบ่เขาเรื่องบ่เขา
เอาพวกเขา
หนกมั้ง
อบสีดิ ไปกินไปแล้วกันเอานี่ไง
เอาทั้งเครื่องเขาทั้งล่างบ่เขา
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยอันนี้มันคือใส่ยากจังวะ
อบสีดิมันแน่น
เออนี่ครับมันก็จะ ปิดมาสภาพนี้ครับ ปิดเขาไว้คอยสิล็อก นี่ไว้ อยู่เข้ามา นี่ครับนี่เป็นสภาพนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอัดครับเอาเสือกกับแง่สินี่ครับเสือกฟางแง่สินี่ครับเสือกฟางกับแง่สินี่แง่สินี่เสือกมัดเสือกฟางเลยครับเอาขามาใส่ เดี๋ยวเราจะประกอบ ขากดกันเลยครับ
เสียบเด้อ กลางคือข้าโยกข้างมือมาโยกข้างอยู่ไหน
<laughs> ทำลงเนี่ย เออเลยโพด ขึ้น มันก็อัดซะมีนะ ยัดกระดาษใส่เต็มมันก็ยกขึ้นเอา บ่ได้เอาลงเลิกเอาลงซ้ำนี่ละ ขึ้นสูงสูงสูงยึด
ลุงมาเลยครับ
นี่ครับ
ผมเตี้ย
นี่ครับเขาก็เอา
ขยะหยัดลงครับ
ขยะยัดลงครับอันนี้ครับนี่ครับ นี่ครับเขาก็เอาขยะยัดลงนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นที่กดขยะครับ นี่ครับ กดแล้วเขากับมันจะมีทางเปิดสองทางครับเขาก็เปิดตัวนี้ออกครับ นี่ครับเขาเขาก็เปิดออกขยะออกครับอันนี้ครับ
หน่อยหน่อย
ครับ โอ้ยยังชนกันแล้วบัดนี้ครับผมคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่อง YouTube ยนน้อยร้อยลีลานะครับครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ